ครับผมสวัสดีครับ ชุดนี้น่าจะ 3 ปีแล้วนะครับผม ระบบยังเดินปกตินะครับผม ชุดลดค่าไฟนะครับผม 5 กิโลวัตต์ แผงโซลาร์เซลล์ 14 แผ่นนะครับผม อยู่ที่ลานมันนะครับผม ไฟออกปกตินะครับ 3 ปีแล้วนะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ แก้ปัญหาไฟตกไฟดับนะครับผม และลดค่าไฟนะครับ ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับผม นี่ครับเป็นไฮบริดนะครับผม การไฟฟ้ามาจ่อนะครับผม ตอนนี้ใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับผม เหลือจากแผงชาร์จลงแบตนะครับ ลูกค้าโทรให้มาดูระบบให้นะครับ เช็คความเรียบร้อยนะครับ ยังปกติอยู่นะครับผม 220 โวลต์นะครับ กินกระแสที่ 1 แอมป์นะครับ ตอนนี้ น่าจะตู้เย็นนะครับ ยังปกตินะครับ เปลี่ยนแบตไป 2 ลูกนะครับผม เช็คแบตนะครับผม ถอดออกเช็คแบต ลูกไหนที่ ดึง เพื่อนเราก็เอาออกนะครับ ชุดนี้ เป็นแบตใหม่ 2 ลูกนะครับผม ใช้ทั้งหมด 8 ลูกนะครับผม อีก 6 ลูกใช้ลูกเดิมนะครับผม ทยอยเปลี่ยนนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม 2 ปีแล้วนะครับ ใช้ทั้งหลังนะครับผม ใช้แอร์2ตัวสบายนะครับผม แอร์อินเวอร์เตอร์นะครับผม เป็นบ้านของผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับผม สายไฟนะครับลอดไปนี่นะครับผม แผงโซลาร์เซลล์อยู่บนหลังคานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแผงโซลาร์เซลล์นะครับผม บนหลังคานู่นนะครับผม 14 แผ่นนะครับ แผง 345 วัตต์นะครับ 14 แผ่น ลดค่าไฟได้ประมาณ เดือนละ 4,000 บาทนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่ไว้วางใจเราร้านสกโซลาร์เซลล์นะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับผม ที่เบอร์โทรนะครับ 0625366331 นะครับ ร้านโซลาร์เซลล์ชนบงยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ